ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะและเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามทางช่องเพจเนาะค่ะคองพาโชคเนาะค่ะพี่น้องก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะหรือเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะตะกอนเช้าวันหวยออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มาตามแนวทางเนาะค่ะ อยู่ที่นาพ่อเรืองเนาะค่ะภูมิกกโพเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาตาม เช้าวันหวยออกเนาะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ ค่ะว่าพ่อเรืองเนาะค่ะจะฟันธงหรือจะว่าจะฝันดี เช้าวันหวยออกจะ ฟันเน้นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเรือง
ครับสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อเรื่อง
ซี ทุกทุกท่าน
ค่ะ วันนี้เช้าวันหน่วยออกดิ
แม่นตัว
ปูมาไปป่อปูมาจากกองฉลากไป
เลขนี่เต้
ค่ะ
เลข เลขล่างนี่มันตีซื้อได้อยู่สามตัว
เลขล่างนะถ้าคิดว่าถ้าจะมาล่าง
แม่น
อันน้องเตยนะ
คือสาม สามแปด
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ยตามแปลกกันถือแล้วเนาะ
กับห้าแปด กับศูนย์แปด เท่านั้น โยหันมันมีอย่างแล้ว
มองมาเรื่องนะ
อืม
เดี๋ยวเด้อ เป็นยังคือมั่นใจบ้านจะมาล่างแต่พอ
หืม
เป็นยังคือมั่นใจมันจะมาล่างแต่แท้
มา มาวางเถอะดิเลขสามแปด
ใจหลักของพ่อเรื่องอยู่แต่ฮะ เนี่ย นี่เด้
นี่วะเดี๋ยววะ
อันมือนั่นนี่นี่โค้งสุดท้าย อย่าลืมเด้อ ไฟใหม่เฮียนกับเจ้าน่ะ
เก้าสองนี่วะ
เออ
บ่แน่เด้อย่าลืม
ทางอันนะเพิ่งไปเบิ่งเอาวะ
ทั้งนับเพิ่งทั้งหนึ่ง เอฟ ซี คอมเมนต์มามันจะเป็นเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าเห็นไหมหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
อันหนึงจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองมันแล้วแต่ใส่นี่ละมันเขาของเขาเบิดเลยพ่อ ดูว่าบอสิบเก้ากับเก้าสองเอา เลขออกมือนี่แม่น
มื้อนี้
นี่ตัวฟันเพิ่มเพิ่มตัวเดียว
เพิ่มตัวไหน
เพิ่มสามแปดตัวเดียว
เพิ่มสามแปด
เพิ่มสามแปดนะ
เออเรียกล่าง
ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมให้เอานานี่เนาะ
เหมือนเดิมหน้านี้เลยไม่ต้องเขียนอีก
ไม่ต้องเขียนใหม่เนาะ มือนี้เพิ่มมากคือสามแปดเม็ดเดียว ล่าง
เออ
ล่างบนก็เอารัดไว้หลดมันเถอะนะพ่อเด็กบ่เยอะ
เออ บ่ บนนะเอาศูนย์เจ็ดตัวเดียวรถนะ
เขียนใหม่ซะ
ห้าศูนย์เจ็ดนะโอ้ยเขียนยังไงเนี่ยเพื่อไว้เรื่องนี้
ตัวนี้เนาะห้าศูนย์เจ็ดเออ
<laughs> เพิ่มแต่สามแปดตัวเดียวใช่ไหม
แมน
ค่ะ
เขื่อนจะซื้อเม็ดเดียวกันว่ามันลายก็คือ บนนี่ห้าศูนย์เจ็ดล่างนี่สามแปดจังสีแม่นบ่พ่อ
แมน
เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งรถโซ่แตะต้นพี่ละเฮา
เนาะ
เนี่ยละ
ด่วนเด้วันมือนี่เช้าวันหวยออกช้าบ่ได้
เออ
ปูมาไปบัดนี้พ่อ
มาแล้ว
ค่ะ
เพิ่นวางไหนเนี่ย
เอาเพิ่นก็เอาสามแปดนี่ละมาให้นะ
บอกจังไดบ่บอกกล่าวห้องไหนบ่พ่อ บอกห้องไหนบ่
เอาเพิ่นก็ บอกว่าเอาเป็ดมาให้หลายมือแล้วมือนี้เอาสามแปดมาให้ว่าซั่น
อ๋อ
อ๋อ
เอาเป็ดมาให้หลายมือแล้ว
โอเป็ดนี่ก็คือแปด
เป็ดกับแปดสามกับสาม
เอาเป็ดมาให้จักตัวบ่พ่อ เป็ดกับไข่ดิ
ไข่หน่วยหนึ่ง กับ กับเป็ดอยู่น้ำสางหันมันแล่นมาหาหลายตัวอยู่เป็ดซุ่ม
จ้ะ
อืม
ที่เอามาให้สุดหลังนี่คือหก เจ็ดตัว
จ้ะ
หกเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
งามนี่พ่อเลขงวดนี่พ่อมีแต่งวดงามๆแล้วปู่บ่ได้บอกว่าว่าอันสี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่ เพิ่นเว้าคือจังเก่าบ่
บ่เว้าไหนเพิ่นเพิ่นมาห้องบอกแล้วก็แล้วเด้
อ๋อเพิ่นเพิ่นจะบ่มานี่อีก
เรียกตัว อืม
มีแต่มาบอก
มีแต่เอาเป็ดมาให้
แสดงว่าเข้าแล้วล่ะมักเอาของมาให้เนาะ
อืม กับนี่สุดท้ายนี่
จ้ะ
ก็คือสามแปด
คือสามแปด
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมฝัน
เท่านี้เลขล่างกับสามหางเท่านี้
ค่ะอย่าลืมฝันต่องวดของพ่อเรื่องน้ำเด้อ
อืม
ฝันว่าอันไฟใหม่เฮียนน่ะ
เออนี่ไฟใหม่เฮี้ยนอันนี้เขามาห้องบอก
อืมแต่หนูก็ยังฝันเห็นทางดับเพลิงอ่านทางดับเพลิงได้งวดนี่ฝันวันพอเรื่องเอาโลดแต่ว่าไปบ้านเลขที่ยาผ่องบ้านเลขที่อีหยังสันนี้ ทางดับเพลิงไปอิงไว้เฮียนยาผ่องพร้อมเด้
จักแล้ว
ว่าในโทษถามเราอยู่ว่าบ้านเลขที่เราอีหยัง สำคัญที่บ้านเลขที่เราก็ออกดีดีเด้ เนี่ยเฮียนร้านค้าเนี่ย
อืม
มันละ แต่ว่าไปเผอิญในความฝันมันเป็นนั่นเฮียนเก่าเฮียนใหม่แม้แต่เรื่องเลขเก่าตัวเก่าก็บ่จัก เพราะว่างวดนี้ก็เบาๆแน่นะพ่อเนาะเพราะว่าหวยสัญจรบ่
แม่น
สัญจรที่สารคาม นี่ ก็ฝันแค่นี้
สวนแค่นี้นะเรียกเธอมามาได้อันตัวติ่งๆมันคือตัวนี้กับตัวนี้นะ
เรื่องข่าวว่าฝันว่า วงเลยบ่
ตัวนี้นี่
ลง
เชิญไปหาซื้อรถท่านใด
โอ้
คันซื้อได้คือซื้อเลย
ซื้อได้
รับประกันออก
แม่นมีตัวนี้กับตัวนี้
ไม่ สามแปดก็ห้าแปดนี่คิดว่ามาลางแท้ๆ
อ่า ล่างโดยตรง
โอ้มาล่าง
อืมหนูฝันว่าได้เก็บเห็ด
บ่ต้องบวก
เก็บเห็ดนี่เป็นห้าแปดบ่
อืม
บ่ต้องบวกล่างเอาแตะบนคือจังงวดที่อัน
นี่ละนี่นี่สองตัวนี่
นี่นี่คือสิบเจ็ดอยู่ล่างงวดนั้นเลยเนาะ
อืม
มั่นใจคืองวดนั้นเล่นมาพอ
งาน
อ่า
ยงกลุ่มไม่รถนี่
เอา เอาปากกาวงกลมไว้ด้วยพ่อ
สองแปดนี่
ตอน คลิปนี้แหละเข้มข้นที่สุดแล้ว คันว่ามันหลายตัวก็เอาเนี่ย ล่างนี่มีสองหางบนก็เม็ดเดียวไปโลด ศูนย์สี่ไปสิซื้อได้
มันได้บ่
บัวศูนย์สี่ นับตั้งแต่ศูนย์สี่จนฮอดศูนย์เก้าเด้อ
ศูนย์เจ็ด จักถึงได้บ่ได้เห็นบ่
ศูนย์เจ็ดนี่ก็บ่แน่
อืม
เพราะว่า จักสิวางไหนเนาะพ่อนี่ล่ะซื้อยากเลขไปเบิ่งลอตเตอรี่แล้วยังเต็มอยู่ไหมพ่อ
ถ้าเลขติดศูนย์บนงวดนี้นะมันจะออกในสี่ตัว
มีตัวอะไรเนี่ยค่ะ
มีตัวใดเนี่ย
มีศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเท่านั้น
ศูนย์สองยานมาคู่กันเจ็ดศูนย์สองจะเป็นไปได้บ่
จัก
ถ้าจะเป็นกับสองศูนย์เจ็ดเป็นจีเลยคิดว่า
อืม ก็เลขมันนี่แหละห้าศูนย์เจ็ดซื้อเอารถ
คิดว่าหาศูนย์นี่บ่บ่บ่มาอยู่หลังนะพ่อเนาะเพราะมันดังอีหลีนะ
อืม ห้าศูนย์เจ็ด
อืม
ซื้อเอารถ
อันนี้มามาคู่กันแต่ด้านนี่สามตัวนี่
แม่น
ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นี่แต่ว่าหนูมักแล้วล่ะคุณมักอยู่ของเทิงคุณบ้านเลขที่
<laughs>
นี่บ่
เก้าสิบสองทับหมู่สิบเก้านี่มักแห้ง
มือสิบเก้าเเป็ดเขาเอาไปให้ล่าสุดนี่เกาไปไว้ตารางเฮียนเถ่าแม่นี่
ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่หกสิบสาม
หกสิบสามทับสิบเก้าคือกัน
นั่น
อืม
หนูจุดธูปได้เก้าหกสามงามงามต่อเรื่อง
อ่า
มื้อนี่
อ
เก้าหกสาม
เลขธูปหนูจุดน่ะ
ว้า
เช้าวันหน่อยออกหนูติจุดใน เอฟ ซี บ่เขาเรื่องอะไรมั้งนึงมันถ้าวันนี้เป็นยังคือมากเลยอะมากมากมาเก้าสามกับหกสามเอาเป็ดไปไว้บ้านนี่ละอันฟันนี่ละที่ได้ลืมนี่หกสามนี่
อืม ซื้อเอา
มันใจหาแปดกับสามแปดนี่แห้งคักมันมาพอ
งั้นที่ไปให้ลูกซื้อนี่แหละห้าแปดกับสามแปด
อืม
ตัวนี้เรื่องลอตเตอรี่มาเลย
ครับ ได้แล้วบอก
อืม
คือได้ยินข่าวฝันว่ามีผู้สาว
ฮะ
ผู้สาวมาหาบอก
บ่ละ
บ่เล่นซื่อ
โอ้ยอยากฝันเมื่อหึงบ่ได้ฝันนึกเที่ยดิ
แจ็คแล้วข้องพ่อด้วยถามเมืองฝันว่าผู้สาวว่าซั่น
เนี่ย
ว่า
โอ้
ฝันหยังว่าอัน
นอนฝันหาผู้สาวบ่
โอ
ว่าซั่นคือตื่น้สวยแท้ว่าซั่น
ว่าแน่นตัว อืม
<laughs>
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะเพื่อเรื่องกับฝัน
อันนี้ละท่านี้ละเรียก
ค่ะมีเพิ่มมาก็คือสามแปดเม็ดเดียวเนาะพอเนาะ
สามแปดตัวเดียว อืม
ค่ะส่วนนั้นอันนั้นก็คือฝันตองวดตั้งแต่เราได้เฮ็ดคลิปไปนี่สามสี่คลิปแล้วเนาะ
อันนี้ต่องวดได้ไฟใหม่เฮียนเขา
โอ้
แล้วก็ไฟใหม่เฮียนี่สุดยอดเด้อออก
บ้านเลขที่
แต่ว่าขันขันเจ้าของฝันน่ะบ่ดีเด้แต่ว่าค่าผู้อื่นฝันน่ะบ้านเลขที่ออก
อ๋อ
อืมนี่แหละไฟใหม่เฮียน
ค่ะในเอฟ
แล้วทางรับเพื่องไปดับนะ
ซี ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นรุ่นมาฝันว่า
ฝันว่าปู่มาห้องบอก
เขามาห้องบอกน้ำทาง
ค่ะ
คนเต็มทางอยู่เรียกออกแล้วออกสี่เกตกับยังอีกแล้วว่าสันหนึ่งหนึ่งว่าสัน
ค่ะ
อืมหนึ่งหนึ่งก็งามได้งอนยานมันสิเป่าบ่
จักแล้วก็ทอเห็นนี่แหละไปเสี่ยวรถเรียกว่าอะไรตัวหรอก
ค่ะ เพิ่มมาก็คือสามแปดเม็ดเดียวนะคะวันนี้ส่วนตู้นี้ก็คือยั่งเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะคันคันว่ามันหลายตัวก็เลือกเอาแต่ตัวที่พ่อวงให้เนาะตัวที่พ่อเน้นให้
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใจบุญเมื่อคืนแม่ฝันเห็น
แปดตัวเก้าตัวหนึ่ง
ในหลวงรอสิบ เอฟ ซี แม่
ซ้ำมันสับกันไว้เราเรียกนี่
ตีให้หน่อย
ห้าแปดก็อยู่นี่เมื่อ
เพราะแม่บ่ออกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองโหลดอายุเพิ่นเท่าใดในหลวงรอสิบ
แล้วสิบเจ็ดสิบเอ็ดปี
นั่นหนูกับฟันเห็นบุญพารวยค่ะแม่ซื้อโลด
เอ้า
พอหนูฟันเห็นบุญพารวยย่ำใดบ่ออก ออกแต่สิบเจ็ดปั๊บเราบ่เป็นที่เจ็ดสิบเอ็ดสิเป็นสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเจ็ดเลขมันมีนะนี่
แต่วันหนึ่งเก่าเก่ามันยังบ่มีมันยังมา
ไปอยู่นี่บ่มี
ในล็อกน่ะ
มีตัว
บ่มีเก่าเก่านะ
ไปเบิ่งเบิ่งก่อน
ในล็อกอันที่เขาคัดมาออกวันนี้วันนี้น่ะแหม่
เออก็นั่นน่ะนี่สิเบิ่งให้อยู่นี่
บ่ เอาคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ถ้าเรื่องกับฟันแค่นี้เนาะ ต่อไปก็จะพาแม่แม่ไปตาม พี เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะเลขเปลี่ยนนะคะ เลขเปลี่ยนเลขบาทนี่ ฝันเห็นลอดนี่ตี โอ้ยแต่
ฟันเห็น
เอียงก็
เรื่องก็หนาไงเด้อ
หนึ่งเจ็ดบ่มีนี่หนึ่งเจ็ดบ่มี
อย่าเพิ่งโทรนะคะ
ไลฟ์เพจอยู่ค่ะ
หนึ่งเจ็ดบ่มี เจ็ดหนึ่งมีบ่
เจหนึ่งมีบ่ค่ะบ่มีค่ะ
เจ็ดหนึ่งบ่มี
บ่มีค่ะก็ซื้อไว้รถ
<laughs>
คือไปรถมันบ่แน่นอนหรอก
จ้ะ
ของไม่มีราก
ไม่แน่นอนแต่นอนแน่
ลูกกลมๆแต่
ลูกกลมๆเขาเอาใส่หมดทุกลูก
ค่ะ แต่ศูนย์ถึงเก้าเนาะ
เอาบานี่
ศูนย์ถึงเก้าเป็นหยังเขาล็อกหมด
เอาขึ้นอีกจักรอบในบ่เลขเท่าน่ะ
เดี๋ยว ศูนย์ถึงเก้ากับเปียงของเขาล็อกหมดคู่ตัวเนาะล็อกเลยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เอาซื้อตามที่เขาซื้อได้นี่นะพ่อเนาะ
อันไหนสิเอา ตัวไหนสิเอาแล่นลงล่างเขาก็แล่นลงบนเขาก็เอาเงินเหรียญบาทใส่หลายๆทั้งในมันหนักกว่าหมูมันก็ลงก้อนตัว
ค่ะ อันนี้ค่ะเอา แคปหน้าจอไว้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะนี่ เฝ้าไปอ่าเบิ่งลอตเตอรี่เด้อถ้ายังพอมีอยู่พอเรื่องฟันธงเลยห้าแปดนี่ซื้อได้ซื้อเอาหลายๆโลด ฟันธงคักฟันธงแน่ ลางพร้อมบ่ต้องบนพร้อมพุ่นเด้
โอ้คัก
คักบ่
คักเด้อคือคือหนึ่งเจ็ดเนาะที่
งวดนี้
บ่
พอเลี้ยงนั่นให้
บ่ต้องกลับพร้อมเลขสองตัว
ไม่ต้องกลับพุ่นน่ะ ป๊าด
ล่างบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมสามแปดแล้วก็ห้าแปดล่างอย่างเดียว
ฟันล่างอย่างเดียว
พอเรื่องฟันธงแล้ว สุดยอดค่ะ บ่เคยเห็นคลิปใดเข้มข้นมากกว่าคลิปนี้แล้ว
<laughs>
บัดนี้ก็สิรบกวนพ่อเรื่องนี้ใจบุญที่ฟ้าไปหยิบหาลอตเตอรี่ได้ป่ะนี่พ่อ
อืมไก่ตัว
เพราะว่าพ่อเรื่องการันตีมาแล้วหนูก็มักคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
หยิบเอารถห้าแปดกับสามแปด
ค่ะ ค่ะบัดนี้คลิปนี้ก็สิรบกวนพ่อเรื่องได้บัดนี้
อืม
เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพ่อเรื่อง
ก็เท่านั้นตัว
ขอบคุณ
หลายๆค่
คร
หลายๆค่
ะ
ับขอบคุณเซ่ถึงเรียกเอ้ย
ะค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนเลยสาธุ
สาธุ
เฮงๆปังๆ